สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเรามีการพูดถึงเครื่องมืออันแรกนะคะที่ช่วยในการให้น้องๆ study yourself นะคะนั่นก็คือ career testing นะคะ ทีนี้หลังจากที่น้องๆทำ career แล้วเนี่ยมันก็จะมีตัววิชาอาชีพที่มีความเหมาะสมกับน้องๆแต่ละคน แต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นตัวเราจริงๆ นอกจากการที่จะได้เรียน ไอ จี ซี เอส อี เนาะตลอด สาม ปี เพื่อ confirm ตัวเองว่าวิชาไหนที่เราชอบเราอยากไปต่อแล้วเนี่ยในด้าน born to be นะคะในด้านอาชีพเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้น้องๆตอบตัวเองได้ว่าใช่หรือไม่ อันดับแรกเลยนะคะเราจะพูดถึง Summer School อยู่ทุกๆ ครั้งเลยนะคะทุกๆ ปีอังกฤษเนี่ยโรงเรียนอังกฤษเนี่ยก็จะมี Summer School ให้กับน้องๆ ซึ่ง Summer School เนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆนะคะโดยเฉพาะอ่ะยกตัวอย่างนะคะ Intro to Career นะคะก็คือสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่มั่นใจว่าอาชีพเหล่านี้หรือการเรียนคอร์สแบบนี้เนี่ยมันใช่ตัวตนจริงๆไหมการไป Intro เนี่ยคือเหมือนไปเรียนเบื้องต้น เพื่ออาจจะตอบตัวเองได้ว่าโอเค ฉันอยากไปต่อหรือเปล่านะคะหรือในด้านหนึ่งนะคะจะเป็นด้าน art นะคะอย่าง ISCA นะคะก็จะเป็น summer ที่เหมาะกับคนที่ชอบ art มากๆนะคะอันที่ สาม เลยก็คือด้าน academic นะคะหลายๆที่ก็จะเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่top top ที่นู่นนะคะเขาก็จะเปิดเป็นตัว ไอ จี ซี เอส อี ติวให้กับน้องๆ แยกตามวิชาไปนะคะหรือว่าสำหรับบางคนที่รู้ตัวเองแล้วนะคะว่าเราเหมาะกับอาชีพเหล่านี้ เหมาะกับคอร์สนี้ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะก็จะไปเพื่อเป็นการเตรียมตัวที่เป็น University Preparation ซึ่ง Summer เหล่านี้เนี่ยนะคะจะช่วยน้องๆ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้น้องๆ ตอบได้ว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้ตั้งต้นเอาไว้มันใช่หรือไม่ ทีนี้อีกอันนึงเลยนะคะที่ช่วยได้เหมือนกันนะคะคือการทำ work experience เนาะซึ่ง work experience ก็คือการไปลงพื้นที่และการใช้คำนี้เนาะในในอาชีพเหล่านั้น อย่างสมมุติคนไหนชอบสาย medicine ก็ลองไปที่โรงพยาบาล อย่างคนไหนชอบ architect ก็ลองไปดูว่าในบริษัทที่เขาทำแบบแบบเนี้ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้าง ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะอาจถึงว่าทั้งวันที่เขาทำงานเขาทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ตอบตัวเองได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเราได้มีโอกาสได้ทำแบบนี้ในอนาคตเป็นอาชีพของตัวเองมันใช่เราหรือเปล่านะคะ ทีนี้ตัวที่ สาม เลยนะคะ คือตัว Super Curricular Activities ค่ะ อย่างมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะ เขาได้เคยส่งจดหมายมาให้เราเนอะว่า นอกเหนือจากความรู้ในห้องเรียนแล้ว สิ่งที่เขาต้องการจากเด็กมาก ๆ เลยก็คือความรู้นอกห้องเรียนค่ะ น้อง ๆ สามารถนำ knowledge ไป apply ใช้กับอะไรได้หรือเปล่า ซึ่งการทำ Super Curricular เนี่ยก็คือการทำกิจกรรมที่ base จากอาชีพที่น้องๆสนใจนะคะ นอกห้องเรียนอาจจะเป็นการไป debate ไป public speaking หรือไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเอื้อต่ออาชีพของน้องๆ ทีนี้ค่ะ ถ้าน้องๆได้ทำตามนี้นะคะ ไม่ว่าจะเริ่มจากการทำ career testing ก่อนเนาะ หลังจากนั้นไปลองดูตัวเองอีกทีนึงว่า เราเหมาะกับอาชีพไหนอีกครั้งหนึ่งทีนี้นะคะ น้องๆก็จะตอบตัวเองได้เลยค่ะว่า เราเหมาะกับอาชีพเหล่านี้หรือคอร์สแบบนี้จริง ๆ หรือไม่สำหรับใครที่สนใจทำ Summer School นะคะ หรือว่า Super Curricular หรือว่าจะ Work Experience นะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหนดีนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำทุกคนเลยค่ะ